ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เขาจะมาสอนโหลด add-on Monodeco ในเวอร์ชันเว็บอัปเดตใหม่แบบนี้ อย่างที่ทุกคนทราบนะคะว่า Monodeco อัปเดตบ่อยมากๆ และมีลิงก์ให้โหลดเต็มไปหมดเลย มาค่ะ เดี๋ยวเขาจะมาแก้ไขปัญหาช่วยน้องๆเอง มาเริ่มดูกันเลยค่ะ Let's go อันดับแรกนะคะ ให้ทุกคนจิ้มลิงก์ที่เขาแปะไว้ในคำอธิบายหรือ description นะคะ พอกดเข้ามาแล้วจะขึ้นหน้าเว็บสีดำแบบนี้ก็คือเราเข้าถูกแล้วนะคะ จากนั้นให้ทุกคนกดคำว่า add on ได้เลย พอจิ้มเข้ามาใน add on แล้วนะคะ จะเจออยู่อันเดียวแบบนี้เลยค่ะ คือ Monodeco Gen 4 นะคะ ให้ทุกคนกดดาวน์โหลดทั้ง Behavior และ Resource เลยนะคะ ด้านซ้ายและก็ด้านขวา เดี๋ยวเราจะมาเริ่มโหลดจากด้านซ้ายกันก่อนนะคะ จิ้มเข้าไปเลยค่ะ พอเรากดเข้ามาแล้วนะคะ จะโผล่มาหน้าเว็บนี้ ให้หาคำว่า get link here นะคะ แปลว่ากดรับลิงก์ตรงนี้นะ อะไรประมาณนี้ เวลาเราโหลด add-on อื่นๆ ให้สังเกตคำพวกนี้นะคะ จะเป็นการบอกว่าเราควรกดตรงไหน จากนั้นเราจะได้ดูโฆษณาแบบดูวิดีโอนะคะ ถ้าใครขึ้นดูแบบวิดีโอ ให้กดตามเขาได้เลยค่ะ
What if a simple
จิ้มเข้าไปเลย แล้วก็กดปัดทิ้งอย่างรวดเร็วเลยค่ะ จากนั้นให้กดกลับไปหน้าเว็บเดิมนะคะ เวลาก็จะขึ้นนับถอยหลังแบบนี้เลยค่ะ เย่เราไม่ต้องดูวิดีโอจนจบนะคะ แค่ปัดทิ้งเราก็จะสามารถรับลิงก์ได้อย่างง่ายเลยค่ะ พอครบเวลาแล้วใช่ไหมคะ จะขึ้นสีเขียวแบบนี้เลยค่ะ ให้กด Unlock Content ได้เลย เสร็จแล้วเราก็กดคำว่าดาวน์โหลดได้เลยนะคะ จิ้มไปที่ไฟล์1ที จะเหมือนเป็นการนำเข้าไปในแอปไฟล์ของเราค่ะ มาทำลิงก์ที่ 2 กันต่อค่ะ ลิงก์ทางขวามือตรงนี้นะคะทำเหมือนเดิมเลยนะคะ รอบนี้เขาได้โฆษณาไม่เหมือนตัวแรกนะคะ พอกดเข้าไปแล้วของเขาจะขึ้นให้ดาวน์โหลดเลย ห้ามกดดาวน์โหลดนะคะ เพราะว่าไม่ใช่ลิงก์ของ Add-on Monodeco นะคะ ตรงนี้ให้สังเกตกันด้วยนะ ถ้าใครขึ้นแบบนี้แล้วให้กดย้อนกลับไปได้เลยค่ะ จากนั้นก็รอเวลานับถอยหลัง พอครบเวลาแล้วให้กด Unlock Content นะคะ นี่ค่ะไฟล์ตัวจริงจะเป็นไฟล์แบบนี้นะคะ จะขึ้นตัว MD แบบนี้เลยค่ะ ถ้าไม่ขึ้นไฟล์ตัว M และตัว D อย่ากดดาวน์โหลดเด็ดขาดนะคะทุกคน โอเคค่ะ จากนั้นให้ทุกคนกดดาวน์โหลดแล้วก็จิ้มไปในไฟล์เพื่อนำเข้าไปในแอปไฟล์ได้เลยค่ะ แล้วก็ถ้าใครขึ้นโฆษณาให้อ่านหลายตัวมากๆแบบนี้ เขาก็มีวิธีแก้นะคะ มาดูกันเลย ให้ทุกคนกดเข้าไปในไฟล์ทีละไฟล์นะคะ พอกดเข้าไปปุ๊บให้กดปัดทิ้งทำแบบนี้ให้ครบทุกไฟล์เลยนะคะ น้องก็จะขึ้นเวลานับถอยหลังมาแบบนี้เลยค่ะ ก็คือเราแค่รอแค่นั้นเลยค่ะ อาจจะนานนิดหน่อยแต่ได้ไฟล์มาแน่นอนค่ะ พอเวลานับถอยหลังหมดแล้วนะคะ ให้กด Unlock Content แล้วก็นำเข้าในแอปไฟล์ตัวเองเหมือนที่เขาสอนไปก่อนหน้านี้เลยนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีการนำเข้าในเกมและตั้งค่ากันนะคะ มาเริ่มดูกันเลย พอเราโหลดทั้ง 2 ลิงก์เสร็จแล้วให้ทุกคนกดเข้าไปในไฟล์ทีละไฟล์นะคะ จะเป็นการนำเข้าไปในเกม เริ่มจากลิงก์แรกกันก่อนนะคะ พอกดเข้าไปแล้วจะเด้งเข้าในเกมและแจ้งเตือนขึ้นด้านบนแบบนี้ก็คือเรานำเข้าสำเร็จแล้วค่ะ มาต่อลิงก์ที่ 2 กัน ทำแบบแรกเลยนะคะ จิ้มจิ้มเข้าไปในไฟล์แล้วก็จะเด้งเข้ามาในเกมแบบนี้เลยค่ะ นำเข้าเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เรามาตั้งค่ากันค่ะ ให้ทุกคนคลิกคำว่า play แล้วก็กดเข้าในดินสอในแมปของเรานะคะ จากนั้นพอเข้ามาในหน้านี้แล้วเลื่อนลงด้านล่างสุดตรง Experiment นะคะ เปิดตั้งค่า 3 ปุ่มนี้ให้ครบ พอเปิดครบแล้วใช่ไหมคะ ให้มาเปิดแอดออนตรง Resource เลื่อนหาแอดออน Monodeco นะคะ จากนั้นกด Activate ได้เลยค่ะ พอกดเสร็จแล้วจะมีกรอบแบบนี้ขึ้นมาให้จิ้มกรอบสีขาวด้านล่างต่อนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ มาเปิดตั้งค่าตรง Behavior กันต่อ ให้ทำเหมือนอันแรกเป๊ะๆเลยนะคะ กด Activate เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เย้ สามารถกด play เพื่อเข้าไปเล่นแอดออนได้เลยนะคะ ใครมีคำถามสงสัยหรือมีปัญหาเกี่ยวกับแอดออนลงไม่ได้ ให้ทักมาในช่องทางการติดต่อด้านล่างนะคะ เขาแปะไว้ให้แล้ว บ๊ายบาย